ค่ะท่านผู้ชม ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี้ย เป็นควายค่ะ เป็นควายของใครไม่รู้ตัวผู้ค่ะกำลังหนุ่มเลย หลุดมาเข้าบ้านของป้าแมงค่ะ พอดีเขาติดเชือกมาด้วยแล้วก็มีกระดิ่ง ป้าแมงก็เลย จับเขาผูกไว้นะคะ ให้เขาโดนร่มอยู่ค่ะ แต่เขาก็ไม่นอนนะเขาก็เดินร่มอยู่โดน มีร่มไม้ตรงต้นยูคาตรงนั้นนะคะ ทีนี้ป้าแมงก็โทรไปแจ้ง ผู้ใหญ่บ้านไว้แล้วให้รับรู้ว่ามีวัวมีควายเขาหลุดมา ควายชาวบ้านเขาหลุดมาอยู่ที่บริเวณบ้านของป้าแมงค่ะ แล้วเขา ผู้ใหญ่บ้าน บอกว่าจะประสาน แล้วก็ประกาศให้ เจ้าของควายตัวนี้มารับค่ะ ตอนนี้ก็ยังไม่เห็น ผู้ที่เป็นเจ้าของควายตัวนี้มาปรากฏตัวแต่อย่างใดนะคะป้าแมงก็ จะผูกเขาไว้ อย่างนี้จนกว่าเจ้าของบ้านเขาจะมาเจ้าของควายเขาจะมาเอาค่ะ ดูเขาก็ไอ้นั่นนะเขาก็อยากไปเนาะแต่ทำไงได้ ถ้าปล่อยไปน่ะ นาปรังของคนเขาทำกันอยู่รอบเลย ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเขา ไปทำข้าวของหรือนาปรังของใครมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าตัวเขาเปียกไปด้วยขี้โคลนตมค่ะ ก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะป้าแมงรีวิว ควายที่ไม่มีเจ้าของหรือมีเจ้าของนะคะ แต่เขาก็หลุดมาอยู่ที่บ้านป้าแมงค่ะ วันนี้ทำตัวเป็นพลเมืองดีนะคะ <laughs> ปกติป้าแมงก็เป็นพลเมืองดีอยู่แล้วเนาะแต่ก็ทำหน้าที่ของพลเมืองดีค่ะ ในวันนี้นะคะจับ ควายที่หลุดมานะคะรอเจ้าของเขามารับค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ